สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ไทด์ เอกพันธ์พูดแล้ว เชื่อแตงโม เสียชีวิตอยู่บนบก หลังเป็นคนเห็นบาดแผล เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่ทั้งยังเป็นจิตอาสา หนึ่งในทีมกู้ภัยทีมแรกแรกที่ได้พบร่างของนักแสดงสาวแตงโมนิดาสำหรับไทด์ เอกพันธ์ โดยไทด์ได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการ ทุบโต๊ะข่าว หลังคดีของแตงโมกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง โดยได้เผยว่าจากประสบการณ์การกู้ภัยทางน้ำมาหลายปี มันมีทฤษฎีอยู่ประมาณ 70% ว่าถ้าผู้หญิงตกไปในน้ำศพหากผ่านเวลาไปสัก 2-3 วัน ศพจะหงาย ส่วนศพผู้ชายจะคว่ำ แต่ศพของแตงโมนั้นคว่ำหน้า ซึ่งตนจึงสันนิษฐานเอาเองว่า น่าจะเสียชีวิตบนบก ส่วนแผลทางโคนขาขวานั้น ตนก็สงสัยว่าตั้งแต่เห็นแผลแล้วว่าไม่ใช่แผลที่เกิดจากใบพัดเรือแน่นอน เพราะเป็นของมีคมที่ลึกมาก ไม่น่าใช่ใบพัดเรือแน่นอน ตนเป็นคนพลิกศพให้เจ้าหน้าที่ถ่ายภาพ ทำไมจะไม่เห็นว่าบาดแผลอยู่ตรงไหนบ้าง เห็นรอยช้ำที่แก้มซีกขวาคล้ายของแข็งตี ส่วนประเด็นที่ลือว่าร่างมีการถูกมัดที่ข้อมือนั้น ตนไม่เห็น เห็นเพียงแค่ริ้วรอยเล็กๆเท่านั้น เหมือนการโดนข่วนตามร่างกาย ถ้ามัดจริงมันจะต้องย่นบริเวณผิวหนัง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ